จากเรื่องของสถานบันเทิงและยาเสพติดไปดูเรื่องของการค้าอาวุธปืนเถื่อนกันบ้างนะคะ
ครับ
ล่าสุดค่ะเป็นผลงานของตำรวจสอบสวนกลางนะคะ ไปกวาดล้างเครือข่ายพ่อค้าปืนและกระสุนปืนออนไลน์ พบว่ามีเงินหมุนเวียนกว่า 10 ล้านบาทนะคะ พร้อมกันนี้ยังได้ไปตรวจยึดกระสุนปืนกว่า 30,000 นัดมูลค่ากว่า 1 ล้านบาทค่ะ โดยกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ได้นำกำลังเข้าไปตรวจค้น บุกจับกุมผู้ต้องหาครอบครองอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืนผิดกฎหมาย ได้แก่นายสันอายุ 40 ปีค่ะ ไปจับกุมได้ภายในบ้านพักซอยลาดพร้าว 87 กรุงเทพมหานคร เป็นพ่อค้าปืนและกระสุนปืน ปัจจุบันอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ เพื่อดำเนินคดีในข้อกล่าวหาจำหน่ายอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตต่อไป 2 ก็คือนายนิพนธ์อายุ 31 ปีนะคะ จับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักในตำบลบางเตยอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี ซึ่งคนนี้เนี่ยเป็นลูกค้าที่เคยซื้อปืนและเครื่องกระสุนปืน ข้อกล่าวหาว่ามีเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต 3 คือนายวีรศักดิ์อายุ 31 ปี จับกุมได้ที่บ้านพักในตำบลท่าเสม็ดอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช คนนี้เป็นลูกค้าที่เคยซื้อกระสุนปืน ข้อกล่าวหามีเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต พร้อมกันนี้ยังได้ไปตรวจยึดของกลางเป็นอาวุธปืนพกสั้นขนาด.45 1 กระบอก แล้วก็ยังมีอาวุธปืนพกสั้น 9 มม 1 กระบอก พร้อมกับเครื่องกระสุนปืนอีกหลายขนาดค่ะ ตั้งแต่อาวุธปืนพกสั้นไปจนถึงกระสุนสำหรับอาวุธสงครามจำนวนกว่า 30,000 นัดค่ะ